สิ เข้าบ้านกับแม่ไหมเออ เข้าหรือเปล่าตกลง เข้าไหม ฮะสตันอะไรล่ะ สตันอะไรล่ะลูก สตันอะไรอะเมื่อกี้สตันอะไรอะเข้าก็ไม่เข้าแม่จะเปิดไฟแม่ไปรดน้ำต้นไม้ก่อน แม่ไปรดน้ำต้นไม้แป๊บนึง ยายไม่อยู่ต้องรดน้ำบ่อยหน่อยเพราะว่า มันหน้าร้อนเชิญนางสตันค่ะ จะเข้ายึกยักยึกยัก ยึกยักยึกยัก เอออะไรเอ้ยอย่ามั่วเลยวะ เฮ้ยมา อะไรอย่ามั่วใครอย่ามั่ว เดี๋ยววัดระดับความชื้นก่อน อันนี้เพิ่งลดไม่ต้องลด นับวัดระดับความชื้นของ ของอันนี้ก็เพิ่งลดนะเนี่ยน่าจะเพิ่งลดไม่ลดอ่ะ ห่วงแต่ต้นอันนี้ต้นใหญ่เนี่ยมันจะตาย นี่ทุกคน บ้านดิฉัน รอบเลยเห็นปะ รอบเลย มันหน่อยมันจะได้ ฝั่งนี้แดดแรง ฝั่งนี้แดดแรง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ อาชิเตลูโยนะคะอาชิเตลูโย อาชิเตลูโยค่ะ อาชิเตลูโย อาชิเตลูโยนะคะทุกคน ควรปลูกต้นไม้นะคะ การปลูกต้นไม้จะทำให้บ้านเรา เย็นนะคะอย่างน้อยก็มีเขาเรียกว่าแบบ มีมีม่านกันแดดให้เราได้ใน ระดับหนึ่ง คุณแพรพูดภาษาลูได้เหรอไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะภาษาลูพูดได้เป็นบางคำ เช่นเลี่ยฮู้อย่างเงี้ยเลี่ยฮู้ อืม เป็นบางคำบางคำพูดได้บางคำพูดไม่ได้ แต่เก่งจริงๆนะกระเทยที่พูดภาษาลูได้อะ ตลกด้วยตลกแล้วก็เก่งพูดเก่งฟังแล้วก็ฮา เดี๋ยวดึกก็วิ่งตอนนี้ไม่ได้ไม่ค่อยได้ไลฟ์ดึกๆแล้วนะคะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยววิ่งตั้งแต่ห้าทุ่มบางทีก็ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งวิ่งเสร็จก็นอนเลยอาบน้ำเขาจะอาบน้ำอีกอะไรอีก กลางคืนก็จะไม่ค่อยได้ไลฟ์ กลางคืนไม่ได้ไลฟ์ดึกๆอ่ะไม่ได้ไลฟ์ ก็เลยไลฟ์นี่ตอนนี้ทีเดียว ไลฟ์ตอนนี้ทีเดียวเลย ไม่มีที่เก็บรองเท้าต้องซื้อที่เก็บรองเท้ามาใส่นะ อันนี้มันก็รกรกไปหมด อากาศเย็นค่ะอากาศเย็น นี่ไงวิ่งตรงนี้ไง นี่ไงนี่ไง อืม นี่ไงนี่ตรงนี้ นี่วิ่งตรงนี้หนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมง ไม่ได้แบบวิ่งเอาเป็นเอาตายอะไรนะทุกคนวิ่งแบบเพื่อให้มันได้ออกกำลัง หนึ่งชั่วโมงอย่างน้อยก็หนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงก็ได้ประมาณห้าร้อยแคลอรี่ ห้าร้อยแคลค่ะ ยุงไม่มีไม่มียุง ทาไอตัวตะไคร้หอม ทาตัวตะไคร้หอมค่ะไม่ค่อยมียุง อะไร อยู่กับหมาสบายใจ อยู่กับลูกชาย มาเลย วันนี้อยู่คนเดียวค่ะเพราะว่าแม่ไม่อยู่ แม่ไป เอ่อ นี่อยู่กับลูก ลูกชายสุดที่รัก โอเค ปุ้มปุ้ยยังไม่มีค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่เดี๋ยวย้ายไปบ้านใหม่จะหาแฟนให้เขาแต่ว่าตอนนี้ยังมีไม่ได้เพราะว่าบ้านแคบ ไม่สามารถรับสมาชิกในบ้านเพิ่มได้ นะปุ้ยปุ้ยอยากมีเจ้าสาวไหม ไปงานเหลืองจันทร์มาแล้วค่ะปุ้ยอยากมีเจ้าสาวไหมคะแม่ไหม ปุ้ยอยากมีเจ้าสาวไหมครับ ปุ้ยอยากมีเจ้าสาวไหมปุ้ยเป็นหนุ่มยัง ปุ้ยยังเด็กอยู่ ปีหน้าก่อน ปุ้ยอยากมีเจ้าสาวแล้วเหรอ ฮะ โอ้ยยังเด็กอยู่เลยอยู่กับแม่ดีกว่าอยู่กับแม่ดีกว่า แต่อยากให้เขามีลูกนะ ฮะเอาขอลูกสักหน่อยได้ไหมสักคอกนึงขอลูกสักคอกนึงได้ไหมเอาลูกให้แม่สักคอกนึงได้ไหมเอาหลานให้แม่สักคอกนึงได้ไหม แม่ขอหลานสักคอกนึงได้ไหมฮะ วิ่งกันให้เต็มบ้านไปเลยวิ่งกันให้เต็มบ้านไปเลยขอสักคอกนึงได้ไหม ผมปุ้ยหน้าหลานใช่ค่ะ ไม่ใช่ผมปุ้ยผู้ชายค่ะ ผมปุ้ยเป็นผู้ชาย อืม ไป เออ อุ๊บ ไปไป เดี๋ยวเดี๋ยวนั้นเสียบนี้ก่อน เสียบนี้ก่อนนี่ แม่เสียบแบตก่อนทุกคนแป๊บนึงนะคะดิฉัน เปิดพัดลมก่อน อึ๊บ <laughs> มีคนบอกว่าแพรรี่เป็นลูกสาวคนเดียว ลูกสาวหรือลูกชาย เอาดีๆ เป็นลูกสาวคนเดียว ยังไง มีแต่ลูกเนี่ยสมบัติทั้งหมดยกให้ปุ้ยเดี๋ยวเขียนพินัยกรรมไว้เลย ทรัพย์สินทุกบาททุกสตางค์ยกให้ปุ้ยหมดเลยปุ้ยได้เป็นทายาท ไปเลยทายาทร้อยล้าน ให้ปุ้ยเป็นทายาทร้อยล้านเป็นทายาทแม่ไหม ฮะ <laughs> ฮะเลียอย่างเดียวเลย สกปรก อืม <laughs> ลูกชายค่ะไม่ใช่ปุ้มปุ้ยไม่ใช่ลูกสาว ปุ้มปุ้ยเป็นผู้ชายครับผมบอกเขาด้วยปุ้ยเป็นผู้ชายนุ้ยเป็นลูกชายแม่ไม่ใช่เป็นลูกสาว ปุ้ยเป็นลูกชายบอกเขาไป ไปเร็ว ไปหาของกัดมา ไปหาของกัดมามากัดมือไม่ได้อะน้ำลายไป ไปไปหาของเล่นมาของเล่นอยู่ไหน วะเอาเจ็บเจ็บ เจ็บไป ไอ้ ไอ้ ไปสนใจปุ้มปุ้ยลูกของพ่อสวยหลายตัวเลยปุ้มปุ้ยเป็นพ่อพันธุ์ได้นะทุกคนเพราะว่ามันเป็นเขาเป็นหมาเกตฟอร์มเขาสวย ขนเขาตั้งดูดูดูฟอร์มนะ นางฟอร์มสวยนะปุ้มปุ้ยอ่ะ อยู่นั่นแหละ โอ้โหอยู่นั่นแหละเอออยู่ตรงนั้นแหละ ไม่ต้องมา นอนลง ฟอร์มเขาสวย นั่งลงสิ นั่งลงสิ ไปแล้วกระโดดไปแล้ว ติดทุกคนตอนเนี้ย เขาดีคือเขาติดทุกคนนะเขาติดเขาติดพ่อด้วยเขาติด เขาติดแม่อยู่กับแม่เขาก็ติดแม่มีแต่คนตามใจอ่ะบ้านดิฉันเลี้ยงหมาตามใจหมดเลย พ่อก็ตามใจแม่ก็ตามใจ เลี้ยงหมาดีทุกตัวอ้วนทุกตัวเลยเลี้ยงหมา อ้วน ฮะปุ้ยปุ้ยไปไหนแล้ว ใช่ใช่ปอมฉลาดมากปอมเป็นหมาที่ฉลาดถ้าเราทำมือจะตีเขานะถ้าเราทำมือจะตีเขานะเขาจะแบบเอาขามาแบบขออย่าตีอ่ะเหมือนแบบอ้อนน่ะ อย่าตีหนูอะไรประมาณนี้ปุ้ย ปุ้ยมานี่สิ ปุ้ย มาเร็วๆมาเร็วๆมาหาแม่เร็วๆมาตรงนี้เร็วๆมาอุ้ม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 แล้ว ไม่ไม่มาแล้วอยู่ใต้ใต้โซฟาแล้ว กลางคืนนอนหน้าห้องกลางคืนนอนเฝ้าหน้าประตูเลยหน้าประตูห้องนอนอ่ะ รอดิฉันตื่น รอดิฉันตื่นเขาจะออกไปหลังบ้านพร้อมดิฉันนะตอนตอนบ่ายๆดิฉันตื่นมากินข้าวอย่างเงี้ยนางก็จะรอออกมาหลังบ้าน ขนร่วงค่ะถ้าเลี้ยงปอมอ่ะต้องทำใจนะต้องดูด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 ขนทุกวัน อาบน้ำบ่อยๆแล้วก็ ให้เขากินพวกน้ำมันปลาอะไรอย่างเงี้ยตัวบำรุงขน ยิ่งเฉพาะช่วงที่เขาแบบเริ่มผัดขนจากเด็กเป็นหนุ่มอ่ะ อันนั้นน่ะคุณต้องทำใจเลยนะถ้าคุณจะเลี้ยงปอม ถ้าจะเลี้ยงปอมคือต้องทำใจเลยนะ บอกแค่นี้แหละ ต้องทำใจเลยขนร่วงแล้วก็เหมือนแบบ ขนร่วงเหมือนกับหน้าเขาจะเหมือนลิงเลยนะ <laughs> ตอนขนร่วงฮะมันเหมือนลิงเลยขนมันจะเหลือหย่อมนึง ผมจะเหลือก็หย่อมนึง อืม แต่พอเขาแบบบำรุงดีถ้าไม่อยากให้เขาร่วงเยอะต้องให้บำรุงตลอดค่ะต้องให้เขากินน้ำมันปลาขนจะมัน ขนจะวาวมันแล้วก็ไม่ร่วงเยอะ นั่นแหละ นะ สวัสดีค่ะหนึ่งพันสองร้อยคน สวัสดีหนึ่งพันสองร้อยคนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทองก็ขึ้นเอาขึ้นเอาเนาะ ทานข้าวไปแล้วค่ะเมื่อกี้ พ่อไปซื้อไข่ให้ กินไข่เป็ดไม่รู้จะกินอะไรนะบางทีอ่ะก็ไข่ไข่ทอดก็อิ่มแล้ว ไข่ทอด ไข่ดาวสองฟองพ่อทอดให้สามฟองก็จะกินหมด กินไปสองฟองไข่เป็ด ก็วิ่งฉ่ำแล้วนะถ้าสองฟองอ่ะ แล้วก็เลียงผักหวาน แม่ไม่อยู่ทานข้าวกับ กับใครกับอะไรหรือกับใครกับพ่อค่ะพ่ออยู่ พ่ออยู่ แต่ปกติดิฉันน่ะไม่ได้กินข้าวเย็นนะ แต่เหมือนว่าช่วงนี้มาวิ่งด้วยมันต้องกินเพราะว่าถ้าเราแบบไม่กินเลยแล้วท้องว่างมากๆมันวิ่งไม่ไหวนะคะใจสั่น เราต้องไม่ทรมานตัวเอง เราต้องไม่ทรมานตัวเองเนี่ยเดี๋ยวเมื่อเรากินตอนเนี้ยกว่าเราจะวิ่งอ่ะเราก็วิ่งนู่นอ่ะสี่ทุ่ม มันก็เริ่มย่อยแล้วอะไรย่อยแล้วเราก็ไปเผาผลาญพลังงานมันร่างกายมันก็ได้เบิร์นด้วยแล้วมันก็มีพลังงานสำรอง เราต้องเราต้องแบบเดินสายกลางแบบพอดีพอดีนะ ไม่ใช่แบบข้าวก็อดออกกำลังกายอีกเดี๋ยวก็ได้น็อกนะ เดี๋ยวก็ได้น็อกนะทำอะไรมันต้องแบบพอดีพอดีปกติแต่ก่อนที่ไม่กินข้าวเย็นเพราะว่าเราไม่ได้ออกกำลังกายก็เลยไม่กิน ไม่กินตอนเย็นเพราะรู้สึกว่ากินตอนเย็นแล้วนอนมันอ้วนเร็วมากเป็นคนที่อ้วนง่ายถ้าแบบเผลอกินตอนกลางคืนสัก ถ้าแบบดิฉันแบบ เผลอกินข้าวช่วงกลางคืนน่ะนะ เผลอกินข้าวช่วงกลางคืนสัก อาทิตย์หนึ่งอ่ะมาเลยแก้มออกก่อน แก้มมาก็แก้มกับเหนียงมาก่อนพวกพวกเลย อืมแต่ว่าตอนนี้เราวิ่งกลางคืนเราก็เลยสามารถแบบ กินทานข้าวตอนเย็นได้เก็บพลังงานไว้ก่อนเดี๋ยวไปวิ่ง เก็บพลังงานไว้ก่อนเดี๋ยวไปวิ่ง แต่กินข้าวจานเดียวเองนะเมื่อกี้ไม่ได้ก็ไม่ได้กินเยอะกินจานเดียว ก็โอเคอยู่ หนึ่งจานฉ่ำๆนะคะ ถ้าแพรรี่ไลฟ์ดึก ไม่ไลฟ์ดึกก็จะไม่ต้องกินดึกแต่บางทีไปวิ่งไปวิ่งมาเสร็จกลับมาก็หิวข้าว <laughs> กว่าจะนอนอาบน้ำเสร็จว่าหิวก็หิว หิวแต่บางทีก็ฝืนนะ ฝืนนะไปวิ่งไปวิ่งมาเสร็จอาบน้ำไม่หิวหิวจัง <laughs> โอ้ยหิวอะขออันนี้นิดนึงได้ไหมอันนู้นนิดนึงได้ไหมสรุป นะไม่เป็นผล น้ำหนักเท่าเดิม น้ำหนักเท่าเดิมจ้า ทอดได้เลยค่ะ ผลไม้เออต้องมีผลไม้ติดตู้ไว้บางทีก็กินส้ม กับชมพู่ชอบกินชมพู่
شرب سبب بسبب بيستر العرب لا يشوف.
ทานไข่ต้มกาแฟช่วยอะไรคะทานกาแฟ ช่วยอะไรช่วยอะไรคะคืออะไรทานกาแฟช่วยอะไร ทุกคนเดี๋ยวดิฉันลงไลฟ์แล้วนะไลฟ์มานานแล้ว เดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ นะจ๊ะ